เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นสุดฮอตสุดร้อนประจำเดือนกันยายน
กันยายนค่ะ
แน่นอนครับ ชุดนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
สำหรับชุดนี้นะคะพี่เทพชื่อว่าชุดเครื่องเสียง PROEL PACK-1 ค่ะ
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นมิกเซอร์นะคะ Play Mix สิบ ค่ะพี่เทพเป็น Mix สิบ Channel นะคะ
ครับผม
ถัดมานะคะลำโพงค่ะ กับตัวนี้นะคะ Diva สิบสอง เอ ค่ะ
จากแบรนด์ PROEL เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ถัดไป
ต่อมาเป็นไมค์ลอยนะคะ มือถือคู่นะคะ จากแบรนด์ Clear Sound ค่ะ กับรุ่น ซี เอส ห้าร้อย ค่ะ
ว้าว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู detail เล็กๆน้อยๆนะฮะ อย่างตัว Mix Play Mix สิบ นะ ตัวนี้พี่เทพเคยทดสอบเคยลองอยู่นะนะครับก็เป็น
ค่ะ
mix ขนาดกลางนะครับ จะเอาไปร้องคาราโอเกะก็ตอบโจทย์ หรือจะเอาไปเล่น mini folk song ไปเล่นวงดนตรีขนาดกลางๆ ก็ตอบโจทย์ครับ เอฟเฟกต์ต้องบอกว่าไพเราะเลยทีเดียว ยังไม่พอเราสามารถบลูทูธได้นะเชื่อมต่อ
ค่ะ
smart device เราหรือบันทึกเสียงไว้ได้ ส่วนลำโพงตัวนี้นะครับ เจ้า สิบสอง เอ นะฮะ Diva สิบสอง เอ ก็เป็นลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ มีแอมป์ในตัวขนาด หนึ่งพัน วัตต์
ค่ะ
ตัวนี้ความดีงามเขาอยู่ที่ด้านหลัง ปรับ อี คิว เสียงทุ้มเสียงแหลมแบบดิจิตอลขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เสียงต้องบอกว่ามีความคมชัด มีความสมจริงมากๆนะครับ ในส่วนของ ซี เอส ห้าร้อย ก็เป็นไมค์ลอยย่านยูนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นไมค์แบบมือถือคู่ไปร้องคู่สบายเลย ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวพี่เทพจะไป set up นะฮะ ทดสอบคุณภาพเสียงให้รับฟังกัน ได้เวลาแล้วไปลองกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
กี่พันครั้งที่ต้องทน ความสับสนในใจอีกมากมายอีกกี่ครั้งที่พยายามตั้งคำถามวนอยู่อย่างนี้ ฉันขอพรอยู่ใต้แสงดาว มอบคำว่ารักให้ใจดวงนี้ อยากลองคิดถึงสักคนดูสักที ฉันอ่อนวอนอยู่ใต้แสงจันทร์ ผ่านคืนละวันมาตั้งกี่ปี แค่เพียงได้มีมีใครสักคนที่เข้าใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับคุณภาพเสียงที่จัดไปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้นะ ทั้งร้องเกะสบายเลยน้องสายฟ้า
ค่ะ
หรือไปจัดเขาเรียกว่ากิจกรรมนะลานกีฬา เปิดตัวสินค้า เล่นดนตรีโฟกซอง เล่นดนตรีร้านอาหาร
ค่ะ
เขาเรียกว่า ครบครบจบเลยนะฮะในชุดนี้นะอ่ะน้องสายฟ้าราคาเป็นไงบ้าง
สำหรับชุดนี้นะคะ ราคา สี่ หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่เทพ
โหราคาแบบว่า ห้าหมื่น นี่
มีทอน
มีทอนนะ
ใช่ค่ะ
ว้าวทั้งหมดนี้
แต่ว่า แต่ว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ
อ่า
ภายในเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ภายในวันที่
ฮะ
สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ
เอ๊ะ เขาบอกว่าชุดนี้มันมีแค่นี้เองเหรอฮะ
อ๋อ มีของแถมด้วยค่ะ
อืม
สำหรับเซตนี้นะคะ แถมไปเลยค่ะ เป็นขาตั้งลำโพงนะคะ พี่เทพสองต้นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ขาตั้งลำโพงนะคะ สองต้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ
ยังไงฮะ
แถมอีก มีสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะคะ ยาว สิบ เมตรให้อีก สอง เส้นค่ะ
ว้าว
นี่ให้ฟรีไปเลยในเซตนะคะ
ก็คือจากมิกเซอร์ไปเข้าลำโพงเนาะ ก็จะได้ต่อกันแบบให้ครบครัน แล้วก็พร้อมใช้งานกันไปเรียบร้อยเลยนะฮะ คลิปนี้แล้วนะฮะ อยากจะมาทดลองทดสอบทำไงครับ ก็มาที่ช็อปของเรานะฮะ มาทดลองทดสอบคุณภาพได้นะ ทั้งชุดนี้เลย แล้วก็ชุดอื่นๆอีกมากมาย หรือเข้ามาเยี่ยมชมรายละเอียดนะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซาวด์ดี ดอท ช็อป ก่อนนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาเราอัพคลิปลงใหม่ๆทุกครั้งนะครับผม
ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
SoundDD Shop ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ให้ไปเลย